สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Sonic Simulator อีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ผมผ่านอีเวนต์ไปหลายอีเวนต์บอกเลยว่า ผ่านหลายอีเวนต์แบบเนี้ย ร่างเนี้ยกับเอมมี่ธรรมดาแล้วก็ Sonic Original แล้วก็ Metal Sonic แล้วก็โซนอันนั้นแหละ ผ่านมาหลายอันแล้วอ่ะผมยังไม่ได้ลงคลิปเลยว่าผมเบื่อกับการลงคลิปมากๆเบื่อมากจะทำอาชีพนี้ทำไมไม่รู้เบื่อเบื่อจริงๆงั้นเรามาตรงนี้กันก่อนดีกว่า โอเคแล้วตอนนี้เลเวลผมเต็มแล้วผมจะไปด่านใหม่ได้แล้วแต่ ผมยังไม่ rebirth เพราะว่า จะ rebirth ตอนผมทำคลิปเนี่ยเพราะมันจะด่านใหม่ นี่ พี่ โอเคโชคดีไป เอาไงต่อ เอาไงต่อเฮ้ยเอาไงต่อ เฮ้ยเดินไม่ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเคเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห มันลึกแค่ไหนถามก่อน โอ้ โอเค โอ้ที่เนี่ยตรงนี้ก็ได้นี่นะทำไมไม่คิดตั้งแต่แรกเฮ้ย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  จีเนียส เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตรงนี้นี่นี่นี่ สูดหายใจเข้าลึกๆโอ้ยไต่ได้ ปีนบนนั้นก็ได้ทำไมไม่ปีน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปิ้ว โอ้นักคือตกลงไปเพราะผม นักคือเกิดตรงนู้น ไอ้ อ่ะฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าจะถึงอยู่แล้ว อย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนตัวละครสักหน่อย เพื่อนำโชค นี่ ผมผ่านอีเวนต์นี่ อีเวนต์นี่ นี่ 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 โอ้โห ไม่ได้เล่นเลยอีเวนต์ เกือบตก ส่วนชาวตัวนี้ผมได้มาจากอีเวนท์ที่แล้ว แต่ไม่ได้ตัวละคร skin นะ อ่ะฮะ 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 เออ มันต้องลองเล่นอีกกี่ครั้ง แล้วมันต้องปรับ speed ใหม่แน่เลย มันต้องปรับ speed ใหม่ เป็นสัก50แล้วกันโอเค นี่คือ speed ใหม่ เอ้ย มันก็ยังเร็วอยู่เดิม อยู่เลย อยู่นั่น จะเห็นได้ว่าตอนนี้เลเวลผมเต็มแล้ว 150 ระดับสูงสุดการเกิดใหม่ตอนนี้ เออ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 ไม่ได้ โอ้ อ้าแหวน แหวน ได้แหวน แหวนมันไปใช้อะไร มันไปซื้อ มันได้แค่ซื้อเชาเนี่ยเหรอ ไร้ประโยชน์มาก นักเข้าเห็นเมื่อกี้เห็นนักเข้าไปตรงนี้
เธอขออินเทอร์เน็ตหน่อย
ทำไงดี ขึ้นไปไม่ได้
อินเทอร์เน็ตไม่มี ฉันอยาก
ช่วยด้วย
มาก
บิว
เธอเอาอินเทอร์เน็ตฉันไป
เย้เอโอเอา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 
ได้อินเทอร์
โอ้โหอะไรกันเนี่ย อุตส่าห์ผ่านไปถึงตรงนู้นแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้
ไหม
โอ้ย โอ้ยเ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 อ้ยอาการแข่งขันกินฮิวอะเหรอ ไม่เอาอะไม่อยากไม่ชอบการแข่งขัน การกลับมาสิเอ้ยโอ้เมทัลโซนิก เมทัลโซนิก เมทัล เมทัลโซนิก เมทัลอ๋อบีโอเคโอ้ย ปิวปิวโอ้โหลาวาโอ้ลาวาโอ้ my god my god ลาวา อู้อู้นี่คือสถานที่ที่เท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 โอ้หมักแน่ อ่ะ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 โอเคอู้ easy อะไรอ่ะ จบอู้จบอู้จบมาฉลองการจบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย ปิวเรียบร้อยจบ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 เฮ้ยจบสักทีดิเอ้ย จบแล้ว อะไรอ่ะโอ้99 Robux โอ้ ไหน ซื้อ spin 99 Robux ว้าว โอเค แล้วก็ดันใหม่ อู้อู้ของขวัญ อู้76ดอเอ้ย76เหรียญ76แหวน อันนี้มันยังมีอีกเหรอเนี่ยอีเวนต์เนี้ย อีเวนต์นี้นี่มันน่าจะ Sonic Classic นะ เอ้ยใช่ Sonic Original เอ้ยใช่เปล่าไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ใช่ฉันใช่ฉันเอ้ยรับชัยชนะรับ spin อะไรอะไร050อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ วู บาลากาลานี่ Green Hill บา Green Hill Barbecue อ้าชื่อตลกดีออก Green Hill Barbecue กระโดด jump jump flat oh my god เออ มาใหม่นี่อ่า ใหม่นี่ ปิ้ว ปิ้ว วันเนาะ อ่ะจบแล้วอู easy easy จบแล้ว easy easy มากๆ กินนิวโอเค จบสักที มาแล้วมันก็เลือทำไมมันต้องผ่านตรงนี้ด้วยปิ้วปิ้วปิ้ว โอเคตรงกลางมันเหลือตรงกลาง Green Hill Barbecue 2บาร์บีคิวหิวเลยอ่ะ มันไม่ใช่บาร์บีคิวมันคือกระโดด อ่าฮะ ปิ้ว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 เออ ปิ้ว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 โอ้จบแล้วโอ้ easy เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย I believe I can fly อะไรกันเนี่ยโอ้ยเฮ้ย แต่ ปิ้ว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  อ่าฮะ ปิ้ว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 ชัยชนะแห่งจบ แล้วก็เหรียญ 1,000อ่าฮะแล้วก็ โอ้ยไออีเวนต์นี้มันยังมีอีกเหรอ เฮ้ยมันยังมีอีกเหรอ ไฟเฟอร์อะไรไฟเฟอร์ นี่มันยังวันนี้มันเต็มยังเต็มยัง อ้าว0 500เลย เรามีศูนย์แต่มันต้องถึง500คืออะไร ปิ้ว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  I believe I can fly อู้ อู้ โอ้ แสงสว่างแห่งความว่างวานไกลโพ้นอ้า ยิวโอ้ โอ้นี่เทลกำลังบินอยู่ทุกคนเทลกำลังบินอยู่ I believe I can fly อู้ my god รางวัล1,000 เหรียญ I believe I can fly ปิ้วอู้เลเวลเต็มแล้วอุ้ย ไหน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 โอเคเจอ แล้วเจอมันแล้วเจอมันแล้ว โอ้ มัน hard กว่าเดิมอีกแล้วเนี่ย โอ้ I believe I can fly เราเจอเป้าหมายแล้ว เป้าหมายมันอยู่ตรงนี้ I believe I can fly เยี่ยว บู ตุง ปี โอเค ยังรอดยังรอด บี เอ้ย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 ไม่นะ I believe I can fly โอ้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  ว้าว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  คุณไม่ต้องสงสัยว่าทำไม speed มันนี่ไงเจอแล้ว speed มันแบบ ไม่เร็วก็เพราะว่าผมปรับ speed ให้มัน500แค่500เองเอ้ย50 50ไม่ใช่500โอเค ก็คงจะได้ไอตัวเดิมนั่นไงว่าละ เออแหวนอีกแล้ว I believe I can fly เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์มันมีไว้ทำอะไรโอ้82เหรียญแค่เหรียญเนี่ยนะ มันจะไปช่วยอะไรได้ เออเหรียญมันไม่สำคัญ เหรียญมันไม่สำคัญผมไม่ชอบไปกดสัตว์เลี้ยง ผมไม่ชอบไปกดเชา เพราะเชามันแบบไร้ประโยชน์มาก ปิ้ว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  โลกเคมีอู้ไม่เอาแล้วโอ้ย สี่ต้องการ500แต่อีเวนต์นี้ต้องการผิดปกตินะเนี่ย ปกติมันต้องการเยอะกว่านี้สัก 1,000 2,000 5,000 ได้ แต่นี่มันแค่500เอง โอเค งั้นผมจะไปเจอแล้ว ผมจะไปนี่กันละกันจะไป นี่ เอาจะไป rebirth นั่นแหละ นี่นะอันนี้นะครับผมที่ บ้านใหม่ที่กำลังจะไปในวันนี้ บ้านไหนที่กำลังจะไปในวันนี้ ก็ไม่อยาก rebirth นะแต่มันต้อง rebirth เพื่ออะไรไม่รู้ I believe อ่ะเฮ้ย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 ลืมไปได้ไงเนี่ย ตู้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  ฮ่าฮ่า จะไปนี่ก่อนนะ เอาเข้าไปให้มันหลุดโลก ปิ้วเฮ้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 โอเค เอา เอ๊ะไม่นะ นี่ก็คือที่ที่จะไปในวันนี้ ไม่ต้องรับกล่องแล้วกล่องมันมีไว้ทำอะไรไม่รู้นะเหมือนใส่ นี่ มันอยู่ตรงนี้นั่นเองใช้5การเกิดใหม่แล้วตอนนี้ผมมีสิทธิ์แล้ว rebirth มา โอเค ไม่อยาก rebirth เลย rebirth มันก็ต้องไอ้นี่อยู่เดิมอยู่เลย เอ้ย โอเค เลเวล1โอ้เดินเดินเฉยๆก็มีเลเวลแล้ว นะนะ help me help me please เดเด เดเด เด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  เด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  เดเด เด เดเดเด ปิ้วปิ้วปิ้ว จะเราไปเพื่อ สงสัยคิดถึง Poppy Playtime เกินไป บีบีบีปิ้ว ปิกไกโอ โอ เค ผู้ชนะประกาศผู้ชนะในวันนี้ นั่นก็คือคุณไอ้นี่คุณนี่ คุณนี่ ปิก ปิกาจู เรียบร้อย ปรับให้มัน100 100ไปเลย100 100เนี่ย ได้แล้วโอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็วผิดปกตินั่นเนี่ย อ้าวทำไมมันเก็บ ไม่ค่อยเก็บได้ แล้วมันก็หายากด้วยนะ ไม่เกิด เลเวล20เดินเร็วขนาดนี้เลย23แล้วอู้ ปิ้ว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  เอ้ยยังไม่ได้ไปอันใหม่เลยนี่นะลืมไป โอเคไปลืมได้ไงเนี่ย มาแล้วจ้าด่านใหม่พี่มาแล้ว เอา ฮะ นานี้ ฮะ บาลาโกนี่ ทำเข้าไม่ได้ยังไงอะ ฮะ บาร์บีคิวบาร์บีก้า มันเข้าไปได้ยังไง บูคอนเอมมี่ หมวก เอมมี่ M Y P ไหล โอ้ หน้ากากโซนิก แว่นตาด็อกเตอร์เอ็กแมน หน้ากากดร.เอ็กแมน หมวก ทักมีด้วยเหรอหมวกทัก นักเข้าแพ็คไหล หน้ากากโซนิกอ้อมีสองอันแล้วไม่เหรอ มีสองอันแล้วไม่ใช่เหรอหน้ากากโซนิกนี่ก็หน้ากากโซนิก โอเคไม่ต้องไปรีวิวอะไรมากให้ไปหาเอาเอง แล้วมันจะยังไงถึงจะไปกดล็อกด่านใหม่ได้ ด่านบาร์บีคิว อ่ะ บู เครื่องมือพบที่นี่ โอ้เครื่องมือพบที่นี่ ไปดู นายเครื่องมือพบที่นี่ I believe I can fly เอา เครื่องมือพบที่นี่ไหนอะเครื่องมือพบที่นี่ บาลากนี่ แหวดอีกแล้ว ปิ้ว เอออิวปิ้ว จบบริบูรณ์9 วินาทีอะไรอ่ะ นุ้ยเครื่องมืออยากได้อ่ะ เติม99ไม่กด ส่วนเครื่องมือเราจะหาง่ายๆที่ไหน ในนี้มันมีอยู่งั้นลองอันนี้ดูนะ อ๋อโอเค ปิ้ว โอเคถึงด่านฟ้าเรียบร้อยวู้ยังไกล อ้า ช่วยด้วยช่วยด้วยที่เจอหนทางแล้ว มันอยู่ตรงนี้ I believe I can fly เย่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  โอเค อ่ะ เป้าหมายอยู่ที่เดิมตึกสีม่วงๆ โอเค พวกเขาอยู่ที่นี่ ใช่ หวังว่าจะไม่สายเกินไปนะ ใช่ สายแล้ว สายมากแล้วตอนนี้ เราไม่รู้ว่าจะไปเก็บอันนั้นได้ยังไงอ่ะ จำคำพูดนี้ไว้ ดูคนนั้นสิ โอ้ นั่งไงแล้วก็ต้องถึงก่อน ปิ้ว เรียบร้อย นี่ phumpailin ชนะ ปิ้ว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  อ่า บ้า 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 อ่า วันนี้คนที่แล้ว ไหนผมเห็นช่องอันนั้นแต้งโฟวัชชิ่งบอกว่ามันจะมีรูหนึ่งและจะเจอ Ghost ไม่ใช่ Ghost Master Ghost Sonic อ่ะ โซนิกร่างทองอ่ะ ไม่ใช่ Ghost Master โอเคหลังจากที่ไม่ได้พูดนาน รู้สึกเมื่อยปาก เฮ้ย เราจะไปหาได้ที่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไปโอเคนะ โอเค ตอนนี้24 24 ชั่วโมงกว่าๆแล้ว 24 นาทีกว่าๆแล้ว โอเค แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์อย่าฝากกดไลค์ อย่าไม่ต้องกดแชร์ ไม่ต้องกดแชร์ ไม่ต้องกดแชร์เออข่าวแค่นั้นแหละ ไม่ต้องกดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Goodbye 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 I believe I can.